นั่งร้านดีๆอีกหนึ่งตัวที่ผมอยากจะนำเสนอเป็นนั่งร้านแบบเคลื่อนที่ได้นะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้เลย นั่งร้านตัวนี้มีความกว้างอยู่ที่ 29 เซนติเมตรนะครับ 29 เซนนะเกือบ30อ่ะ 29 เซนกว่าๆความกว้างนะครับ ส่วนความยาวอยู่ที่ใครจะเลือกว่าจะยาวเลือกขนาดไหน แต่สำหรับตัวที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้ พี่ๆเห็นอยู่ตรงนี้คือความยาวขนาด 200 เซนนะครับ คือ 2 เมตร อยู่ที่ว่าเราจะชอบแบบไหนเนาะ คือโครงสร้างพวกนี้เหล็กเป็นเหล็ก P กัลวาไนซ์นะครับ มีด้านล่างเนี่ยเขาจะมีพวกสลิงไว้รองรับน้ำหนักได้มากที่สุดถึง 500 กิโลกรัม สาขาเนี่ยสามารถที่จะยืดออกไปได้ว่าเราจะเอาความยาวเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ สามารถที่จะยืดออกได้ เขาออก แล้วก็ยืด ขาอันนี้คือขายืดออกมาได้ยาวที่สุดสุดอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ยืดที่สุดเลยจะอยู่ที่ 142 เซน42 เซน ถ้าโดยปกติ standard ต่ำที่สุดของเขาจะอยู่ที่ 88 เซน